อ่าถ่ายแล้ว
มกราคมตั้งแต่ปลายเดือนมกราคมห้าเดือนที่ผ่านมา
โอเคครับวันนี้เรามาทำอาหารแปลกๆอ่าสวัสดีครับ
ผมได้เห็น
เออแหม
<laughs> แหม่
ที่ช็อตที่ช็อต
และผม
เรา
<laughs>
ก็ได้เห็นความทุกข์ของฝ่ายตรงข้ามที่
ถามว่าแปลกๆไข่เจียว เดี๋ยวเราตีไข่เจียวให้ละเอียดก่อน
พยายามใช้ความเกลียดชังเป็นเชื้อเพลิง
ซูมได้ไหมเนี่ย จะมองเห็นไข่ไหมเนี่ย
ในการเดินทางเพื่อ
เห็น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 ไข่อยู่
การกระทำต่างๆของพรรค
เนี่ย ใครๆก็ทำได้ไข่เจียว แต่นี่ของเราแปลกกว่า
วันนี้ผมได้ฟัง
เดี๋ยวเราเริ่มปรุงก่อนนะ
พี่มุนีหลวงพี่ได้พูด นะครับผมก็อนุโมทนาสาธุกับ
อันนี้ผงนัว เราใส่ผงนัวก่อนนะ
ใช่
อันนี้น้ำอะไร
ฮะ น้ำเค็ม <laughs>
น้ำอะไรวะน้ำเค็ม
น้ำเค็มก็น้ำปลาไงโอ้
เราเอาชิบหายก็นึกว่าน้ำทะเล
ย
อ้าว ไอ้นี่คือใส่น้ำปลา
<laughs>
ใส่ผงนัวไปแล้ว
อืม
ต่อไปก็คืออะไรเนี่ยข้าวเหนียว
ปันจิ้ม ปันจิ้ม
จิ้มดิบๆกินเลยนะ
<laughs> โอเค <laughs> เอาเอาที่สบายใจ
เราใส่เยอะไหม เราใส่ไปทีน้อยนี่คือข้าวเหนียว
เหรอ
เออ เดี๋ยวเรามาคลุกกับไข่ก่อน
ไม่ใส่หมดเลยอ่ะ
อย่างสิ เดี๋ยวลองดูก่อน
เหรอ
นี่เราจะทำเมนูอะไรรู้ไหม ไม่รู้
ไข่คน
ไม่บอก
ข้าวเหนียว <laughs> ไข่คนข้าวเหนียว
เมนูนี้ไม่มีใครทำกันหรอก
โอ้โห
ถ้าไม่ถ้าไม่บ้าจริงไม่มีใครทำกันหรอก
นี่คือบ้าใช่ไหม
ใช่
โอ้ยตายแล้
ดูดิตีให้มันแตกเพราะว่าไข่เหนียวอ่ะ
ว
เออ ไข่เหนียวเอ้ย ไข่เหนียว
ไข่เหนียว
เอ้ย
โอ้ ไปกันใหญ่แล้วเว้ย
ข้าวเหนียว
โอ้ยไข่เหนียวปาตีโต
เพราะไข่เหนียวเนี่ย ถ้าโดนน้ำเนี่ยเขาจะ ละลายไม่ไม่ไม่รักกันละ
เลิกรักแล้ว
เออเลิกรักแล้วเขาก็รักกันอยู่ถ้าโดนน้ำโดนอะไรเขาจะรักกันอยู่
โอ้ตายแล้ว เหรอ
เออ เราตีนี่ให้เรียบร้อยแล้วนะ
อันนี้มันเลิกรักใช่ไหม
อืม
อือเราต้องกินตอนที่มันรักกันดีกว่าไหมไอ้เลิกรักไม่เอาดีกว่าไหม
เอ๊ะนี่เราจะ อ่า ได้ที่ละ นี่ข้าวเหนียวก็ไข่ก็หมดที่ละ
ได้ที่อะไร ที่หนึ่งหรือที่สอง
มันสองคำแล้วฮะ
ได้ที่หนึ่งหรือที่สอง
เอาไข่ใกล้นี้เห็นไหม
เห็นค่ะนี่นี่นี่ดู
นี่ข้าวเหนียวไก่ตีแล้วนะ
ข้าวเหนียวตีไข่
นี่ทำเมนูเออไม่ใช่ข้าวเหนียวตีไข่
<laughs> เอาถบมาหน่อยที่ล่ะหนีทำไมเรา
โอเค เออ เราทำเครื่องปรุงเสร็จเรียบร้อยนะ
เออ
โอเค เดี๋ยวเราจะไปทำให้ดูทีว่าเราจะไปทำอะไร
โอเค
อ้าวเนี่ยเราเริ่มติดไฟแล้วนะครับ เราต้องรอให้น้ำมันมันร้อน นี่น้ำมันยังใส่กระทะไม่ได้ใช่ไหม
ยังยัง
เป็นอย่างคือใส่บ่ได้
อ้าวก็ยังบ่ร้อนดีล่ะ
โอ้ เนาะ จักสิวางได้เอาแหงตัวตัวนั่นน่ะเอาใส่น้ำมันได้แล้วเร็ว
เอาไปทอดเอาเองดีล่ะ
เออทอดให้หน่อยอย่าเป็นช่างกล้องให้
ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่ อะเอามาเอาที่
ใส่น้ำมันไป
ยังไม่ร้อน
โอ้ยเว้ายากเว้าซ่าแต่เมียนี่แหมกับเว้ายากเป็นบ่มาเป็นเมียแต่แรกซะแล้วอีนี่
โอ้ยอีนี่อ่ะไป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 
ยุ่งซะแล้ว
อ่ะพี่เปี๊ยก อ่ะยังไม่น้ำยังไม่แห้ง
ใส่ได้เลยใส่น้ำมันได้เลย
เอาถ่ายเองกูไม่ถ่ายหรอก
มึงจะเรื่องเยอะได้ไหม โอ้ย โอ้ยเกี่ยวใครสิขากันตายทั้งบ้านแล้วเนี่ย ได้ยัง
ยัง
ต้องรอน้ำมันร้อนก่อนใช่ไหม
อืม
โอเค ตอนนี้น้ำมันก็ร้อนได้ที่ยังก็ไม่รู้นะเรามาลองเทสน้ำมันดูหยดไปหน่อยโอเคน้ำมันน่าจะร้อนได้ที่แล้ว ตอนนี้ เราเจียวได้เลยครับ ไม่มีใครเขาทำหรอกสูตรเนี้ย
คนบ้า
ไข่เจียวคนบ้า
เออดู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 
ลองดูลองดูลองดู
ดูดูดูวิธีการทอดนะคะ หนึ่งสองสามอือหือ อือหือ
กลิ่นหอม
มั่วได้ใจ
โอ้ยกลิ่นหอมมากเลย
อือหือ
ไม่ติดกระทะด้วยอ่ะ
โอ้
กลิ่นฟองดีมาก
อือหือ
กับปึ๊บ
โอ้
เป็นไง
เบาหน่อยสิคะคุณนาย น้ำมันกระเด็นกระดอนห่อหมก
สูตรนี้ใครทำกินนะรับรองในเลยแซ่บลืมยาก
ลืมอะไรนะ
อย่าไปหาจีเขา
เหรอ อือหือ
นี่ครับไข่เจียวข้าวเหนียว
อ่ะดูใกล้ๆนะคะ
สวยไหม
นี่ โอ้โห เหลืองอร่ามสวยงามค่ะ อือหือ อือหือ หาที่ไหนไม่ได้แล้วค่ะ
ทำไม่ยากครับขอให้น้ำมันร้อน นะกลับอีกด้านหนึ่งปึ๊บเป็นไง
อือหื อ ท่าทางเหมือนจะทำเป็นนะคะ <laughs> ดูการจับเตาหลิวซะก่อนนะคะ โอ้โห
โชว์แหวนโชว์แหวน
โอ้โห ความทะมัดทะแมงไม่มีค่ะ
กลิ่นหอมไหม
<laughs> หอม
หอมห่วยห่วย
หอมไปสามบ้านแปดบ้านเลยค่ะ
อ่ะกลับอีกด้านหนึ่งโอเค
นี่
ฮะ
อือหือ
ดูความพองของเขาดูเขาแตกขึ้นมาเห็นไหม
อืม
อืมกลิ่นหอมมากเลย ไม่มีคิดว่าไม่มีใครทำอ่ะ
ก็ไม่มีใครบ้าแบบตัวเองไง <laughs>
เอาแต่นี่มันอร่อยทำกินแล้วอร่อย
อร่อยก็ดีแล้วไง
เออถึงอยากจะแนะนำ
ก็ดีไง
โอ้โหเสียดายที่มันเหลือๆใส่ไปหน่อย
สูตรแปลกๆ
ไม่แปลก มีจานไหม
มี
เนี่ย
จับดีๆก่อนดิโอ้โห
กลับได้อือหือ
เสียงกรอบ นี่ ดูวิธีการทอดนะคะ
เดี๋ยวเสร็จนะ
เหลืองอราม
เดี๋ยวจะลองไปให้แม่ออชิม
เหลืองอราม
เราจะทอดให้ไหม้หรือทอดให้เหลืองๆพอ
เอาที่สบายใจอะ
เอาเอาแล้วแต่สู
อื ม เอาที่สบายใจอะ ชอบจังไดก็ทำอย่างนั้นแหละ
พอแล้ว พอแล้วเนาะ
ไม่กลับอีกสักรอบละคะคุณนาย
พอแล้วนี่มันไม่อมน้ำมันไม่อะไรด้วยนะไฟมันอ่อนไปไหมเนี่ยไปแสดงไม่มีคนไปแอบเบาไฟเราแน่เลย
นี่ เหรอ
อืมต้องให้ไฟร้อนกว่านี้
ก็เปิดเอาสิคะมืออยู่ข้างล่างอ่ะ
พอแล้วเนี่ยอย่างเงี้ยเห็นไหม น้ำไม่มีอมน้ำมัน นะ
สวยสวยสวย
เออ
สุก
โอเคเดี๋ยวเราไป
เหลืองอร่าลาลาม
ไปลองชิมอีกทีนะ
ค่ะ
แล้วแมวมันก็กลับมา
อ้าว ลูกกลับมาบ้านพอดีเลยอืม
มา
ทำอาหารเสร็จเข้ามาพอดีเลยโอ้ยขนอะไรมาเยอะแยะเลย
สวัสดีครับ นี่แมวก็จะเข้าบ้านอยู่นี่หน้า
เออ
มา
บ้าน
ปล่อยมันมามามานี่นี่พ่อทำอาหารพี่ดานให้ชิมไป
มามาไม่เอาเข้าเอง
นะ
ชิมเด้
ทำอะไรให้ชิม
เอออยู่ที่โต๊ะอาหารน่ะ ได้ไปขนอะไรมาเยอะแยะเนี่ย
กล้องฟิล์มแล้วก็ไปเอาขาตั้งกล้องมาแล้วก็ไปส่งก๋วยเตี๋ยว
เหรอ
เดี๋ยวนี้ทำดิลิเวอรี่แล้ว
เออเอออ่าโอเคโอเค
อือหือ
เอาช้อนมาลองชิมดิ เดี๋ยวจะถามว่านี่มันคือ อะไรไม่เอาช้อนดิลูก ไปเอามือจับ เอาช้อนตักชิมก่อน
เขาเรียกว่าข้าว
ช้อนตักชิมก่อน
ข้าวไข่พระอาทิตย์โดยการเอาข้าวนี่แล้ว
อย่ามั่วอย่ามั่วอย่ามั่วไม่มีใครทำอย่างพ่อหรอกเอา
นี่
เอาช้อนเนี่ยช้อนตักชิมดิ
เนี่ยอร่อยนะ
ช้อนตักชิม
ไอ้น้องชิมดู
แล้วเฉลยอ่าดีลูกเออนี่ลองลองดู
ข้าวพระอาทิตย์
เอาช้อนตักชิม
เขาเรียกว่าข้าวไข่จ้า นะ
มั่วมีใครทำกันหรอก
ไหนชื่ออะไรชื่อว่าอะไร
อ่าอ่าชิมก่อนชิมก่อน
อร่อย แล้วเอาข้าวแล้วก็ไข่เจียว
อ้าวแอนชิมลูก
ไม่ลองไม่รู้ไม่ดูไม่เห็น
ใช่ไหมแม่
เดี๋ยวจะเฉลยทีหลังกินกันก่อนหนีไป
เป็นไงรสชาติ
นะคะ อร่อยค่ะ
อร่อยนะ อือหือ
กินแทนข้าวได้เลยอร่อยเยี่ยม
ไข่เจียวพิสดารนี่นะ <laughs> ของของคนบ้าทำนี่นะ
เขาเรียก เอาข้าวตากมาแล้วก็
อ่ะอ่ะอ่ะพูดกับพ่อก่อนปิดคลิป
เหรอเขาตากใช่ไหม
ข้าวตาก
อ่าอ่าให้ถ่ายอ่าเขาตาก
แล้วก็เอาไข่ไปคลุกเจียวๆด้วยกันแล้วก็ ราดแค่นั้นเอง
เหรออืมใช่ไหมน่ะอืม
ไม่ถูก
หอมไก่
หอมไข่ด้วยไหมลูกกลิ่นหอมนี่รสชาติดีเลยใช่ไหม
เห็นไหมก็บอกไข่กับข้าวใช่ไหม
ไม่ถูก
เอาอะไรอ่ะ
โอเคโอเค เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อน
เฉลยเลยเฉลย ใคร
ไข่อะไร
ไข่เจียวพิสดารไข่ ข้าวเหนียวไข่เจียว
เต้น
<laughs>
โอ้ยอร่อยอร่อยอร่อย
อร่อยจริงอร่อย
ตามกินข้าวเลย
อร่อยค่ะ
อ่าโอเคปิดคลิปหน่อย
แม่ปิดคลิป
เออปิดคลิปแม่
สวัสดีค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดติดตามด้วยนะคะ
ไข่เจียวพิสดาร
ไข่เจียวพิสดาร อร่อย
ข้าวเหนียว
มากมาก
ข้าวเหนียวไข่เจียว <laughs> มีใครคิดทำ
อร่อยนะคะข้าวเหนียวไข่เจียวค่ะ
โอ
อย่า
เยี่ยม
เคคร
ลืมกดติดตามนะคัะ
บ
สวัสดีค่ะ